بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับได้กลับมาพบกับช่วงเวลาของการตัฟซีรอัลกุรอาน หรือการอธิบาย สาธยายอัลกุรอาน ก่อนหน้านี้เราได้คุยกันแล้วว่าอัลกุรอานนั้นเป็นกะลามุลลอฮ์ เป็นคำของอัลลอฮ์ ซึ่งไม่มีมนุษย์คนใดสามารถที่จะเอาสมองสติปัญญาของเขา ไปสาธยายอัลกุรอานเอง โดยที่ไม่ได้รับความรู้ที่ถ่ายทอดจากนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือเหล่าซอฮาบะห์ อันตรายตรงนี้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเตือนกับอุมมะห์ของท่าน ที่ท่านนบีได้บอกว่ามันฟัสรกุรอานันบิเราะญิฮีใครก็ตาม ที่เขาสาธยายอัลกุรอาน ด้วยกับทัศนะของเขาเอง ในอีกรายงานหนึ่งเนี่ยใช้คำว่ามันฟัสรกุรอานันบิฆอยริอิลมิน ผู้ใดก็ตามที่สาธยายอธิบายอัลกุรอานโดยที่ไม่มีความรู้ ที่ได้รับการถ่ายทอดมา ก็คือความรู้ ที่นบีได้สอนกับซอฮาบะห์ ถ้าเอาทัศนะ ของตนเอง ไปสาธยายเดี่ยวๆเพียวๆเนี่ยท่านนบีก็บอกว่าอิงกานะซอวาบัน ถึงแม้ว่าจะอธิบายถูกต้องนั่นแหละแต่ก็ผิดอยู่ดี เพราะอันเนื่องมาจากว่า ถูกต้องเพราะบังเอิญไปถูก ในการเอาสมองปัญญาของตนเองไปอธิบายอัลกุรอานนั้นเป็นที่ต้องห้าม เพราะว่ามนุษย์ ไม่สามารถที่จะได้ร่วงรู้ ถึงเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ ด้วยความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เองเพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้ ท่านนบีจึงได้บอกว่าฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร จงเตรียมที่นั่งสำหรับเขาในนรก เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่อง ที่ เราจะเห็นดีเห็นงาม กับการที่ใครสักคนหนึ่ง ที่เขาเรียนรู้ภาษาอาหรับมีความเชี่ยวชาญในภาษาอาหรับแม้กระทั่งคนที่เป็นอาหรับเองนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะกระทำการ เช่นนี้ได้ แต่เราก็ต้องอาศัย การอธิบายอัลกุรอาน จากท่านนบีจากซอฮาบะห์ที่อยู่ใน เหตุการณ์ ที่อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมานั่นแปลว่าเราต้องกลับไปสู่ คนในยุคต้นที่เขาได้รู้ได้เห็น แล้วสำหรับคนในยุคเราเนี่ยซึ่งอยู่ห่างไกลจากเหตุการณ์ที่อัลกุรอานถูกประทานลงมา เป็นระยะเวลา 1,400 กว่าปี อย่าว่าแต่ย้อนกลับไป 1,400 กว่าปีเลย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเราไป หยิบข้อความของคนใดคนหนึ่งเอามาแล้วก็เอามาเข้าใจเองเราก็อาจจะเข้าใจผิดวัตถุประสงค์ ของผู้ที่เขียนประโยคนั้นก็ได้ แต่นี่คือคำของอัลลอฮ์แล้วผ่านมา 1,400 กว่าปี ที่เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาแล้วเราจะเอาสมองปัญญาของเราไปวิเคราะห์ไปวิจารณ์ ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นอันตรายนะครับเพราะอัลกุรอานคือ มาตรฐานอันดับหนึ่ง ที่วันนี้เราจะมากระทำการโดยพละการ จะหยิบอัลกุรอานไปแปลไปอธิบายเพื่อให้สอดคล้องกับความรู้สึกอารมณ์ของเรานั้นเป็นเรื่องที่ผิดยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แล้วถามว่าทำยังไงเราจะเข้าใจอัลกุรอานได้ เพราะอันเนื่องมาจากอัลลอฮ์ให้อัลกุรอานมาไม่ใช่เอามาอ่านเฉยๆโดยที่ไม่ต้องศึกษาทำความเข้าใจก็ไม่ใช่นะครับอัลลอฮ์ให้อัลกุรอานมา เป็นทางนำ เป็นข้อเตือนปัญหาว่าอัลกุรอานจะเตือนเราได้อย่างไรจะนำเราได้อย่างไร ถ้าเราไม่เข้าใจถึงวัตถุประสงค์ ในอายะห์นั้นๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ คนใน ยุคอดีตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ย ก็จะไปสอบถามท่านนบีในข้อสงสัย ในแต่ละอายะห์ที่ เขายังไม่เข้าใจนะครับเพื่อไปหาคำตอบขนาดคนในยุคซอฮาบะห์เองก็ยังต้อง ย้อนกลับไปหานบีให้นบีตอบให้นบีเฉลยให้ แม้ว่าในหมู่ซอฮาบะห์เองเนี่ย จะเป็นคนที่ใกล้ชิด จะได้อยู่ในยุคที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาก็ตามแล้วถ้าเรา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นบรรดามุฟัสซิรีนหรือนักอธิบายอัลกุรอานเนี่ย เขาจึงมีหลักเกณฑ์ หลักการในการที่จะสาธยายในการที่จะอธิบาย ซึ่งหลักเกณฑ์ ที่บรรดามุฟัสซิรีน ได้ใช้อยู่แล้วก็เป็นที่รับรู้ในหมู่บรรดา นักวิชาการด้านการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยนะครับก็คือ4ประการด้วยกัน ประการแรก เราเรียกว่าตัฟซีรุลกุรอานบิลกุรอาน การอธิบายอัลกุรอานด้วยอัลกุรอาน หมายความว่า อายะห์ใดก็ตามที่กล่าวไว้โดยย่อๆก็จะมีอายะห์อื่นมาสาธยายความ หรืออายะห์ใดที่กล่าวไว้ โดยภาพรวมๆก็จะมี อายะห์อื่นๆมาแจกแจงในรายละเอียด เพราะฉะนั้น หลักประการแรกเลยก็คือการนำเอาอัลกุรอาน ที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนะครับคือไม่ได้หมายความว่าไปหยิบเอาอัลกุรอานอายะห์ใดก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องมาอธิบายความกันมันก็จะไปกันคนละทาง อัลกุรอานที่ ได้อธิบายความในเรื่องนั้นๆที่มีอยู่ในอายะห์อื่นๆก็เอามาอธิบายความ อย่างนี้เป็น วิธีการอันดับแรกนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำให้อุมมะห์ของท่านได้เห็น การนำเอาอัลกุรอาน ในอายะห์อื่นๆที่เกี่ยวข้องมาอธิบายความซึ่งกันและกันซึ่งหลักสูตรอันนี้เราเรียกว่าอัลกุรอาน วิธีการอัลกุรอานอธิบายอัลกุรอานซึ่งในประเด็นนี้เราก็ยกตัวอย่างไป หลายตัวอย่างนะครับ วันนี้เรามาดู ในกรณีที่สอง ที่เราเรียกว่าอัลกุรอาน อธิบาย อ่านอธิบายอัลกุรอานด้วยสุนนะห์ด้วยหะดีษหรือด้วยสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และประการที่3การอธิบาย อัลกุรอานด้วยกับ คำพูดของบรรดาซอฮาบะห์ความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ที่เรียกว่าตัฟซีรุลกุรอานบิอักวาลิซอฮาบะห์ หรือตัฟซีรุลกุรอานบิอักวาลิตาบิอีนการอธิบายอัลกุรอานด้วยคำพูดของบรรดาตาบิอีน ในการอธิบายอัลกุรอานด้วยสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเรา จะพบอย่างมากมายนะครับเพราะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติเรื่องใดๆในอัลกุรอานไว้เนี่ย ก็จะบัญญัติไว้เป็นหลักการแต่จะไม่มีรายละเอียด ครอบคลุมทุกกรณี ก็คือบัญญัติเป็นหลักๆไว้ไม่ว่าจะ ด้วยเรื่องของการละหมาดด้วยเรื่องของการถือศีลอดเรื่องของการจ่ายซะกาตเรื่องของการทำฮัจญ์ หรือข้อบัญญัติอื่นๆก็จะกล่าวไว้เป็นหลักๆส่วนในรายละเอียด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มา สาธยายมาอธิบายความอัลลอฮ์สั่งให้อาบน้ำละหมาด จะอาบอย่างไรทำอย่างไรรายละเอียดขอบเขตของมันอย่างไรแค่ไหนอะไรที่ทำให้ได้ทำให้เสียน้ำละหมาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาอธิบายความมาขยายความ หรืออย่างเช่นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่ง ให้ทำการละหมาดหรือการจ่ายซะกาตการถือศีลอดการทำฮัจญ์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็มาอธิบายความหรือมาสาธยายความ การอธิบายของท่านนบีด้วยคำพูด ก็ดีหรือการอธิบาย ของท่านนบีด้วยการกระทำก็ดี ท่านนบีทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็บอกกล่าวหรือบางครั้งท่านนบีทั้งทำทั้งพูดทั้งบอกเนี่ยแล้วก็ย้ำกับบรรดาอุมมะห์ของท่านโดยผ่านทางซอฮาบะห์อย่างเช่นในเรื่องของการละหมาดเนี่ย ท่านนบีทั้งบอกให้ฟังทำให้ดู แล้วก็ตอกย้ำด้วยบอกซอลลูกามารอไอทูมูนีอุซอลลีพวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาด เหมือนอย่างที่ได้เห็นฉันละหมาด ก็คือซอฮาบะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็น ท่านนบีละหมาดอย่างไรพวกเขาก็เก็บจดจำเอาอาริยาบถนั้นไปกระทำ แล้วก็ถ่ายทอดให้คนในยุคถัดมานะครับ เพราะงั้นการ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สาธยายเป้าหมาย ที่เป็นคำสั่งหลักๆในอัลกุรอานเนี่ยท่านนบี อธิบายด้วยวะฮีของอัลลอฮ์อีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าท่านนบีเอาความคิดความอ่านของท่าน เข้าใจอัลกุรอานเองแล้วก็อธิบายเองขนาดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ยังไม่ได้เอาความคิดความอ่านสมองปัญญาของท่านไปตีความ หรือไปอธิบายเอง อย่างในกรณีที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าวะอันซันนาอิลัยกัซซิกร ลิตุบัยยินะลินนาส เราได้ประทานอัซซิกร แปลว่าเราได้ประทานข้อเตือนอัลลอฮ์เรียกอัลกุรอานในอายะห์นี้ว่าข้อเตือน เราได้ประทานข้อเตือนนี้ให้แก่เจ้า ลิตุบัยยินะลินนาสเพื่อให้เจ้าเอาไปสาธยายแก่บรรดาผู้คน เพราะฉะนั้น เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้อัลกุรอานแก่ท่านนบีแล้วก็ตั้งให้ท่านนบีเป็นผู้ที่ทำหน้าที่อธิบายสาธยาย ถามว่านบีเอาความรู้ในส่วนไหนไปอธิบาย หรือท่านนบีเข้าใจเองไม่ใช่นะครับ ขนาดท่านนบีก็ยังไม่ได้เข้าใจเองแต่ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมอบความรู้ความเข้าใจให้แก่ท่านนบี อย่างเช่นหะดีษในสุนันอบีดาวูด ที่บันทึก คำรายงานบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะลา อูตีตุนอินนีอูตีตุลกุรอานะวะมิสละฮูมะอะแท้จริงอัลกุรอานได้ถูกนำมามอบให้แก่ฉัน แล้วสิ่งที่คล้ายกับอัลกุรอาน ก็ถูกนำมาให้ด้วยก็คืออัลกุรอานนี้เป็นวะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนความรู้ความเข้าใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงมอบให้แก่ท่านนบีด้วยก็เป็นวะฮีอีกส่วนหนึ่งเราเรียกว่าวะฮีซุกรอ เพราะฉะนั้นอัลกุรอานและหะดีษทั้งสองนี้เป็นวะฮีซึ่ง อธิบายความซึ่งกันและกัน วันนี้เราจะหยิบเอาอัลกุรอานโดยละทิ้ง สุนนะห์หรือหะดีษการอธิบายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็นไปไม่ได้เป็นอันขาดนะครับเพราะว่า ขนาดท่านนบีเองเนี่ยท่านก็ยังไม่เอาความคิดความอ่านของท่าน มาอธิบายความด้วยความรู้สึกของตัวท่านเอง ถามว่ามนุษย์เราบนโลกใบนี้ ถามมีใครที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุด ก็คงจะต้องตอบเหมือนกันนะครับ ตรงกันผมไม่ได้บังคับใครว่าจะต้องตอบตรงกับผมหรือเหมือนผม แต่ว่าตรงตาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ประทาน ความรู้ความเข้าใจและที่ท่านนบียืนยันเราก็ต้องตอบ ว่าผู้ที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุดก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วถ้าถามว่าแล้วต่อจากท่านนบี มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยใครที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุด ไม่ใช่อาเลมผู้รู้ในบ้านในเมืองเราหรือในยุคของเราในศตวรรษในสมัยของเราไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คนที่เข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุด รองจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือซอฮาบะห์ เหล่าซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ที่พวกเขาอยู่ในเหตุการณ์ที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาเรียนรู้ศึกษาทำความเข้าใจ จากท่านนบีโดยตรง อย่างเช่นในกรณีของท่าน อานัสบินมาลิกอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดนะครับ ท่านอับดุลลาห์อิบนิมัสอูดบอกว่าไม่มีอายะห์ใดในอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาโดยที่เราไม่รู้ว่า อายะห์นี้ถูกประทานลงมาด้วยเรื่องอะไรด้วยเหตุอะไร เพราะว่าซอฮาบะห์ เป็นเรือนแสนเนี่ย เขาไม่ได้อยู่พร้อมกันในขณะที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาก็จริงบางคนอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ หรือบางคนอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยแต่เขาก็สอบถาม จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็สอบถามซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย ถ้าเราจะถามว่าใครเข้าใจอัลกุรอานได้ดีที่สุด เราก็คงจะต้องตอบว่าบรรดาซอฮาบะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราก็เข้าสู่หัวข้อ ในประเด็นที่3ก็คือตัฟซีรุลกุรอานบิอักวาลิศซอฮาบะห์ การอธิบายอัลกุรอานด้วยคำของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่จะขยายความในประเด็นนี้ ก็คงจะต้องยกยอดแหละครับเพราะว่าเวลาได้หมดลงก่อนเราพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์